สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องจ๊ะจ๋ามาเว้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกัน ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้เราก็ต้องมีค่ะ ชื่อว่า จันเจ้าค่ะ ไป เข้าไปเลย จะเป็นเอาชีวิตรอดโอ้ยอยู่ไบโอมนี้น่ากลัว
ไหนไหนไหน
อืม
หนูต้องไปด้วย
เริ่มแรกก็ต้องตัดไม้เลยเนาะ
ใช่
ตามสเต็ปเอาชีวิตรอดของเรา
พี่จ๋าจุดนั้นจุดในเจาะนั้นนะ
อืม โอเค ไป อยากเกิดใกล้มาว่าเนมิซีอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปนาหนูปั้นเอพีจีมานั่นโอ๊ยใจปะ
จันเจ้า
นี่จะเตาเอาตาบิ
นี่ตัวเจ้าก็อยู่นี่
ตันนะ
โอเค ไป
เราตัดไม้ไปดิอืม
ไปตัดต้นของตัวเองสิ
โอ๊ยบอกได้ไหมอ่ะเอาไปถือในไม้
ไม่ต้องหรอก
อ่ะ
โอเค ไม่ต้องเอาไง
ไม่ไม่หนูนั่ง
โอ้ยเรื่องมากกระโปก
หนูเบิดแข้ง เบิดแข้ง
เอาไปเลย อืม เรื่องมาก
แตะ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 แต่หนูไม่มีที่นอน
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกขุดหลุมอยู่ก็ได้
หาได้ด้วย
โอเค ไปเลย ต่อบล็อก โอเค
เดตายจิมเต้
อืม
ลิสาปาไปทันเถอะ
ไปไหน
ไปหนา
ตัดไม้อยู่
จะดีจะหนูต่อตัดมาสิดิ
เริ่มแรกก็ต้องตัดไม้ ไม่เข้าใจว่าไง เริ่มแรกจะหนีไปอยู่ที่หลุมเลยไม่ได้หรอก อืม โอเคเราก็ได้ไม้มาพอสมควรแล้วเนาะ
เฮ้ยพี่ตาหนูจะต่ออันนู้น
เกาะอะไร พี่เห็นตั้งแต่มาเกิดแล้ว
หนูจะตั้งด้วย
โอเค รู้แล้วพี่เห็นแล้วกะว่าจะไปอยู่
ไม่ใช่ท่านหนูมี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 อิฐด้วยเนี่ย
โอ้ อีกมาเป็นหิน
โอ้
ไม่ต้อง
ย
โอ้ยมาเดี๋ยวครับ ที่ขุดให้
มันไม่ได้สอนอะไรเลย
เอาของไปลงครับ เดี๋ยว
หนูจะรอตามเจ็บตัวเอง
จ้ามานี่ก่อน เดี๋ยวพี่เอาขวานให้ทำซุปเห็ดกินก็ได้เจ้า โอ้ เอาไม่มีอะไรเลยก็ไม่บอก อ่ะเดี๋ยวโยน เดี๋ยวโยนให้ที่ขุด รับไป โอเค ขุดหินกัน โอเค โอเคขุดหินขุดหิน โอเค ไม่เจอถ่านเลยอะ ถ้ำอะไรเนี่ยไม่ใช่ถ้ำแล้วแค่หลุมเอง จ้าไปหาถ้ำที่อื่นปานี่มันไม่ใช่ถ้ำมันเป็นหลุม อืมอ๋อตกน้ำมองไม่เห็นว่าเป็นน้ำ
ไปกัน
แล้วก่อน
ตามเป็นที่
แล้วพี่เอาหินให้จุใจก่อน ซักที่ขุดพังก่อน อืม
น้ำที่หนูไปหาอีกก่อนนะเพื่อจะสร้างบ้าน
เออไปหา อือฮะสร้างมาตั้งแต่วันแรกเลยเลย
จะหนูเจอวัวด้วยด้วยสีดำ
จนจ้าพี่ว่าอย่าเพิ่งสร้างบ้านดีกว่าสำรวจพื้นที่ก่อนไปหาที่สร้างบ้านดีๆ
เด้ใต้เนื้อมัน
โอ้โหไม่สนใจคำพูดของพี่เลยเหรอ
ไม่สนทางสด
โอ้โห
ปาตีเด็ก
คำพูด ดูคำพูด
นี่แน่จะตายอยู่
โอเค ให้มาสามสิบห้าแล้ว
วันนี้มาแล้ว
เอา
เย
สักประมาณ
้
เยอะๆแล้วแหละ ทำให้ที่ขุดพังอ่ะ พังง่ายอยู่หรอกที่ขุดไม้อ่ะ
ละเราก็จะตามขุดไม้กัน
อืม
ทางสนุกสนาน เลยแต่ อืม โอ้ยหิว กินไก่
แตก
พี่จ๋า
ตกใจหมดเสียงอ่ะ
หนูจับโดดบวกพี่จ๋าตอนพี่จ๋าที่ไหนจุ๊เนี่ย
พี่ได้เห็นมาหกสิบแล้วเออพี่เห็นแกะตัวหนึ่งสีดำด้วย
แล้วหนูเห็นก่อน
อยู่ไหนเลยเจ้า
อะไร
แล้วเจ้าอยู่ไหน
หนูหนู
โอเค ฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะเจ้าไปหาพื้นที่ดีไหมนั่นไง ไปเจ้าไปอยู่ตรงภูเขากันภูเขามันมีสัตว์เยอะ ที่ได้หินมาหกสิบได้ไม้มา ประมาณห้าสิบสองแล้วเยอะอยู่ทรัพยากรตอนนี้ อยู่ไหนนะเจ้าเดี๋ยวพี่มอบหมายงานให้เจ้าอยู่ไหน
มาฟังจมไปที่เหตุ
อยู่ที่เหตุมาภูเขา
ไม่ได้หนูจะตามโจรตามไป มีปูเต่า
โอเค แต่พี่ค้าของให้ก่อนดีกว่า
ปูเต่าเด็ดๆอ่ะ
เอิมขวาน ดาบให้เจ้าแล้วกันเนาะดาบให้เราด้วย แล้วก็เอาขวานให้เราด้วย แล้วก็เอาที่ขุด ให้เราด้วย แล้วก็คราฟที่ขุด ให้เราด้วย โอเค
หนูเจอปูเต่าใจ
ประมาณ แล้วก็คราฟที่ขุดมา
หนูเจอปูเต่า
สองอันเนาะ
จะบิน ไปที่ต้นไม้แก้ว
เฮ้ยไปฆ่าแกะก่อน
หนูจะบินไปต้นไม้เดียวพี่ผา
อืม ไอ้คนแกมาสองอันแล้ว
หนูหนูทำสอนครู
อือฮึ
มันปีนไปอุ้ย
บนยอดภูเขามันน่าจะมีสัตว์เยอะแยะอยู่หรอก ป้าเจ้า
เอา หนูไม่เห็นชื่อพี่ตาเลยเนี่ย
โอ้
อืม
ย
โอ๊ย มีมอนเตอร์มา ปุด
เนี่ย
ปุดที่เตียวเตียวนี้ โหหนูใจ
แป๊บนึงนะคะ อาจารย์เล่นไปก่อน มาเดี๋ยวพี่พาไป โอ้ หลงป่าแล้วเนี่ย หิวแล้วด้วย
ใช่
ไม่ใช่คิดอะไรของเจ้าอยู่นะ
อืม อากาศเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
เชื่อไหมเนี่ย อาจารย์บังคับของพี่ไปก่อน
อืม อืม ก็ดูตามนะ พี่จ๋าหนูตอดูตามเจอนะ
อ่าฮะ เธอเล่นไปก่อน
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee Shopee มีเก็บเงินปลายทาง ช็อปเลยที่
โอเคค่ะ ก็หากันเจอแล้วเนาะ แล้วก็เสกเตียงมา
นั่นไง
ต้องบินนะกว่าจะหากันเจออะ
ได้
พระเจ้าทุบเตียงปะออกเดินทางกันต่อ
เก็บไปจ๋า อ๋อ
เดินตามพี่นะคราวนี้
อืม
อืม ไปสร้างบนยอดภูเขาตรงนั้นดีไหมจ้าก็ทำทางเดินลงมาเอาเป้า
หิว หิวพี่จ๋าโตด้วย
ที่น่าจะมีเนื้อย่างอยู่ตรงที่เตาเผาอยู่อ่ะ
หนูกินไปแล้ว
อืม เอา
หนูกินเนื้อตัวเองไปแล้ว โอ้ยทำไมเอาทำไม อืม พี่จ๋าไปไหนแล้ว
โอ้พี่อยู่ข้างบน
ตะปูนพอต่อนะ
มาเดี๋ยวพี่เสเดี๋ยวพี่เอาของมาให้มา มาตรงนี้อ่ะ ดาบ
นะตา
ขวาน
ฝาน
pickaxe
เอ๊ะ เอา
ที่ขุดดิน
จุดจีนเอามาแต่ที่จุดจีนอ่ะ
ดาบ ที่ขวานที่ขุดดินโอเคไป ไปหาเนื้อย่างกัน
ไป ไป
ไปขุดถ่านด้วยเผื่อมืด
ไปจุดทาน
ไปขุดถ่าน
ไปจุดทาน
อาจารย์ขุดถ่านนะเดี๋ยวพี่ไปล่าเนื้อเอง
อืม
ระวังหลงนะ
อุ้ยเจอตาล
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวความหิวมันจะนำทางเราไปหาหมูสัญชาตญาณบอกเราว่า
พี่จ๋า
มันน่าจะอยู่บนนี้
พี่จ๋าเดี๋ยวหนูเอาเนื้อให้
ไม่ต้องการ thank you แต่ไม่ต้องการนะจ๊ะ
ตัวนั้นเป็นพี่จ๋าตัวนี้เป็นน้ำมาก
สัญชาตญาณของพี่บอกว่าตรงนั้นมันมีแน่นอน โอ้ยหิวข้าว
ใช่หนูก็เหนียวเหมือนกันหนูกินเนื้อตัวหนูพี่จ๋าหนูมีเกลือด้วย
พี่ทำให้ไงตอนนั้นน่ะ
แต่หนูก็เปิดเจ็บไป
ตอนนั้นไม่เสกมานะคะอย่า ว่านะคะ ไม่เสกมานะคะครับเองตอนนั้นยังไม่
ต่อด้วย
บิน เสกเตียงมายังไงก็ขอ เสกไม่อยากให้เสกเตียงมายังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ มันจำเป็นจริงๆเนาะ
ต้องเจ็บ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 
อืม สัญชาตญาณของพี่บอกว่ามองจากตรงนี้แล้วมันจะมองเห็น เฮ้ย เจอมาแล้วหมูตัวหนึ่ง โอ้ได้มาสองอันเลยเยี่ยมจ้ะ
ต่อป่วย ต่อนอันต่อก็ป่วย
แต่ว่าพี่กินอันเดียวไม่อิ่ม อย่าเพิ่งเอานะเผาให้เสร็จก่อน
ยาหนูได้ไฟ หนูได้ไฟพี่ขา
ส่งถามให้พี่หน่อย
หนูไม่มีตาหนูมีแต่แค่หนึ่ง
โอเคพี่กินก่อนอ่ะกินมา เจอ โอเคจ้าเอาไปเลย
อาติมาตึ อาติมาตึ
เอาเจ้า เร็วเอา
ตัดดู ตัดดูเอง
ไม่ อันนี้ของพี่อาเจ้าเนื้อข้างในไปไม่เอาพี่เองนะ อืมของพี่อะจ้ะ
ต่อป่วยที่หนูไปวันนั่นหนา พี่ดาหนู
เดี๋ยวพี่ไปขุดถ่านก่อน อ่าไป ไปหน้าพี่เนี่ย ไปเอา
อากิมา อากิมาอากิมา อากิมา
โอเคขุดถ่าน
พี่จ๋า
อะไร
ที่หนูจุดจานทางนี้จานทาง
อาจารย์อาจารย์สร้างมาไปนะบนภูเขาเนี่ยแหละดี เดี๋ยวพี่ค่อยทำทางลง
อากิมา เรียงมาแล้วเออนี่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 แล้ว
โอเคแล้วก็ขุดฐานไปเนาะ แล้วก็เก็บเวลด้วยได้เวลหนึ่งแล้ว
เรียนจบพี่จ๋า
โอเค เอาขโมยฐานพี่ไปเฉย
จุดจุด ตัดจุดหนึ่งหนานะ ตัดตัด
โอเค
พี่จ๋าหนูด้านป้าน
ปา
หนูด้านป้า
เดี๋ยวพี่ไปตัดไม้นะเดี๋ยวพี่ไปหาแร่ตัดไม้มาให้
พี่ตาหนูสร้างบ้านนะ
สร้าง สร้างบ้านอะไรทำไมต้องขุดหินด้วย
จุด จุดนินไหม
อ๋อสร้างเป็นโพรงถ้ำมาเหรอ
ใช
เจ๋ง่
สร้างเป็นโซนโซน
อาจารย์ขุดตรงนั้นไปนะเดี๋ยวพี่ไปขุดตกแต่งเอง อืม
โอ้ยไม่มี ไม่มีไม้แล้วขอ ขอจุกยิงก่อนนะเอาไปตกแต่งบ้าน
อ่าฮะ
ไม่อ่ะ
พระเจ้าเจ้าต้องเผาหินด้วยเจ้า โอ้มืดจังอ่ะ
แต่ถึงก็มืดนะ
โอเค ก็พี่ลงถ้ำอ่ะ โอ้ยเหล็กไม่มีตัวอะไรแน่นะ
พี่หนา ที่หนูเอาไปไปได้
อะไร
สเต๊ หนูตามพี่
ไม่ต้องพี่มีไฟแล้ว
หนูต้องมีไฟเหมือนกัน
พี่มีไฟตั้งเยอะแล้วหกสิบสี่อันแล้วนาน ใครบอกให้ลงมา
หนูตาปิดอาอายา พี่จ๋าไปไหนตอนนี้หนูหน่อย
โอ้ บอกให้ลงมาก็บอกว่ามีไฟ
โดนเน็ตด้วย
โอเคค่ะเจ้าก็สุ่มซ้ำตามเคย บอกว่าไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาเอามาตายเฉย นั่นแหละ
สวย มีตอง
สรุปไม่ได้เอามาของหายหมด
อีติดท้ายลอยกำลังหนก
ก็ซุ่มซ่ามไงไม่เชื่อฟังคำสั่งพี่ไงไม่เชื่อฟังคำสั่งพี่ก็ตาย จบเปล่า ตอนนั้นพี่ก็บอกแล้วว่าให้ตามพี่มาสรุป
พี่จ๋า
หากันไม่เจอเดือดร้อนอีก บอกว่าไม่ต้องเอามาเอามาเดือดร้อนอีก เห็นไหม ถ้าเชื่อฟังคำสั่งพี่ดีๆมันก็ไม่เดือดร้อนแบบนั้นหรอก
ใส่ชุด ไม่ได้มีแอปไม่มีแอป ไม่มีแอปเลยเดี๋ยวไปดูติ๊กต็อกตอน
โอเค สรุปเราก็ได้ตัดต้นไม้ เราตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านดีกว่า อือฮึ อืม โอเคตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาสักยี่สิบนาทีพอเนาะ โอเคเราก็ ต้นไม้ไปปลูกแถวบ้านเราด้วยดีกว่าเนาะ ก็อยู่กับหนูนี่ไง หนูอยู่นี่ หนูคุยด้วยอยู่ โอเคค่ะ ไม่ ยายโทรมานะ เอาต้นไม้ไปปลูกแถวบ้านเราด้วย โอเคนะแอปเปิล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  แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล ตัดไม้ขาวมาเยอะๆชอบไม้ขาว อือฮึ โอเค ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้เสร็จแล้ว แล้วก็จะทำบ้านตรงนี้เนาะ อืม อืมลงไป ทำบ้านตรงนี้ดีกว่า อ่าแบบนี้ ขุด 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 แล้วขุดบ้านเสร็จเดี๋ยวเราให้มาดูทีหลังเนาะบ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ